วันนี้ตอนเช้าเราก็จะไปหาข้าวกินนะครับ ที่สันติอโศก เรามาเริ่มต้นที่ในสวนสนนะฮะ ตอนนี้เราก็เราก็ไปยูเทิร์นมานะ เพื่อที่จะเข้านวมินทร์สี่สิบ สี่สิบหก มีที่จอดเปล่า ได้ แล้วก็จอดซ้อนคันแบบนี้ไปนะเนี่ยบรรยากาศด้านในฮะ ตลาดบุญนิยมชุมชนสันติอโศกนะฮะ ก็ล้างมือนะครับ พืชผักแถวนี้นะฮะปลอดสารพิษนะฮะที่นี่ไม่มี ไม่มีกินเนื้อสัตว์นะ ทุกอย่างคือ เต้าหู้ถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมก็จะมาสั่งร้านประจำนะ หม่องแซ่บ อันนี้ก็สามสิบบาทนะครับสามอย่างข้าวหนึ่งอย่างนะ ของผมว่าหมดแล้วลืมถ่ายไว้นะอันนี้คือเพิ่มข้าวนะครับเพิ่มแบบพูนจานเลย โปรตีเกษตรนะฮะ กินมังจนแบบ กินเนื้อสัตว์ไม่ค่อยจะได้แล้วเหม็นคาวนะ คิดคาดว่าในอนาคตคงคงกินมังเลยอ่ะคงกินโปรตีเกษตรเลยอ่ะ นะฮะโอเคเดี๋ยวกินก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับบ้าน